ข้อยยอมรับเลย เวลาที่เราดาวน์หรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ ผัวเมียอยู่นำกัน มันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ เฮารู้สึกว่าเฮาน้อยใจ เฮาน้อยใจ อันนี้เรายอมรับว่าเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อันนี้ก็ยอมรับผิดว่าเราอาจจะเผลอไปคุยกับคนนั้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวก แล้วเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันบ่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย มันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้ หรือไปตีกัน หรือว่าไปนอนนำกัน มันไม่มี มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอบิ๊กฮู้ว่า อ่ะ ฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกัน เราก็ได้คุยกัน แล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่หึงเมียมากๆ และเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตาม แต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมา เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่โอเค อันนี้เราคุยกันแบบหันหน้าคุยกันแล้วนะ หันหน้าคุยกันแล้ว แต่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเอาผู้ใดเข้ามาในครอบครัวหรือว่าเข้ามาแทนที่คนในครอบครัวเด็ดขาด อันนี้ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ผัวข้อยอยู่จั่งซี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จั่งซี้ แล้วข้อยสิเอาผู้ใดมา แล้วสิเอาผู้ใดมาแทนที่เขา มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้